ตอนนี้เราให้น้องธันวากับเกลลี่นะคะ เข้าไปด้านในแล้วเป็นยังไงธันวาจำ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 โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมากางบ้านบอลให้น้องธันวาเล่นนะคะ
ใช่เป็นอันเก่าของเราที่เราไม่ได้เล่นมา 2 ปี 3 ปี
ใช่ อันนี้นะคะแม่เกดเคยซื้อให้น้องธันวาตอนขวบกว่าเนาะแล้วน้องธันวากลัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองเอามาสูบใหม่อีกรอบหนึ่งว่าน้องจะกลัวหรือเปล่านะคะนี่
ใช่ค่ะ อันนี้ทุกคนเราไปค้นพบในห้องเก็บของ
<laughs> วันนี้เราเก็บห้องเก็บของใช่ไหม
ธันวาก็เลยบอกว่าเย่เย่เย่แล้วก็เลยเป่าให้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเป่ากันนะธันวารอเล่นไหมครับ อยากเล่นไหมครับ รอบนี้จะกลัวไหมครับ กลัวเหรอยังกลัวอยู่เหรอครับ โอ้มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง
นี่คือเครื่องเป่าของเรานะคะ
ใช่เครื่องเป่าลมนะ โอ้อันใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเอาปลั๊กไฟมาต่อกันค่ะ มาพี่ใหม่เริ่มสูบแล้วนะคะ ตอนนี้ใส่สูบที่สูบเรียบร้อยแล้ว เปิดลมแล้วค่ะ
ว้าว
ว้าวนี่เริ่มใหญ่แล้วนะคะ เราจะเป่าฐานมันก่อนนะคะ ตอนนี้ธันวากำลังยืนมองตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเป่าเสร็จแล้วจะกลัวหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เริ่มพองแล้ว นี่ ว้าวคือมันใหญ่มากนะ
เกลลี่ทอง
เต็มสนามเลยพี่เกลลี่ไปช่วยพี่ใหม่ดึงตรงนั้นไปข้างหลังหน่อยค่ะ อันนี้ด้านนอกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสูบด้านในต่อ ด้านในก็จะเอาไว้กระโดดนะคะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องสูบลมด้านในนะคะ แล้วก็สูบลมประตูทางเข้านะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนเป่าประตูทางเข้านะคะ นี่ให้มันเป็นแบบว่าพองๆนะ เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ เริ่มแล้วนะคะ พองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะให้น้องธันวานะคะ ลองเข้าไปเล่นว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะคะธันวาคะพร้อมหรือยังธันวา พร้อมแง่นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราให้น้องธันวากับเกลลี่นะคะ เข้าไปด้านในแล้วเป็นยังไงธันวา
เท้าเกลลี่ถึงข้างล่างเลยอ่ะ
เพราะหนูตัวหนักใช่ไหมคะธันวาเป็นไงครับชอบไหม ชอบไม่กลัวหรอ <laughs> นี่นะคะก็เป็นบ้านล้มบ้านบอลของเรานะคะ เป็นจ้ำๆนะเด็กๆสามารถเล่นได้กระโดดได้นะคะ ฝึกความแข็งแรงเนาะแล้วส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระบะทรายนะคะ นี่เมื่อวานเราเป่าแล้วก็เอามาเล่นกันนะคะ นี่ มาแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ใหม่ยกมาแล้ว ลูกบอล <laughs> มีซองทรายด้วย ไปเลยให้มากระโดดเลยจำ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 โอ้โห <laughs> มาชอบไหมลูกชอบครับโอ้โหดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาสู่บ้านบอลให้น้องธันวาเล่นนะคะ โอเคถ้าใครอยากได้นะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้อันนี้ไม่เก็บซื้อใน Shopee นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
เราไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย